บริษัท จีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด รับผลิตสื่อทุกชนิด รับถ่ายภาพนิ่งทุกประเภท รับบันทึกเทปวิดีโอ ถ่ายทำและตัดต่อโฆษณา พรีเซนต์องค์กร รับตัดต่อวิดีโอทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 085-557-5469 และ 063-542-6454 บริษัท จีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด 70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ เสโทยาตวรกายไปทุกหน ทั้งกลางเหนืออีสานใต้ทุกตำบล เพื่อหาหนทางพลิกฟื้นผืนแผ่นดิน ที่กันดารให้ฉ่ำเย็นเป็นชุ่มน้ำ ทุกเขตคามสดสวยรวยทรัพย์สิน ทุกครอบครัวมีพออยู่มีพอกิน ทุกท้องถิ่นสดใสไทยร่มเย็น มาบัดนี้พ่อหลวงล่วงลับแล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เฝ้าติดตามถามข่าวทุกเช้าเย็น ต้องหลีกเร้นกลืนน้ำตาสุดจาบัน จึงกราบก้มประนมกรวิงวอนฟ้า เทพเทวาทั่วแคว้นแดนสวรรค์ โปรดมารับพ่อหลวงกลับไปด้วยกัน อยู่เป็นสุขบนสวรรค์นิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทจีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด ผู้ผลิตรายการยังมีดี สวัสดีค่ะพบกับตีนะคะในรายการยังมีดีค่ะวันนี้นะคะตีอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลระยองค่ะวันนี้ตีจะมาหาน้องหนึ่งคนที่ชื่อว่าน้องรพัฒสาพยุงวงศ์ค่ะน้องเขามีความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีไทยมากๆตอนนี้ตีอยากเจอเขาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยได้ไหมคะไปกันเลยค่ะ ไป ดีค่ะ ทีวีของระยอง ได้ยินเสียงแล้วค่ะน่าจะใช่น้องน้ำนะคะ ใช่น้องน้ำไหมคะอ๋อใช่ค่ะมีการพยักหน้าตอบรับนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้าไปชื่นชมนิดนึงค่ะ โอ้อันนี้น่าจะเป็นคุณครูขออนุญาตนะคะคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูดุจเดือนแล้วก็น้องน้ำสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องน้ำนะคะ ให้น้องน้ำช่วยแนะนำกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรตอนนี้อยู่ปออะไรแล้วคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรพัสสาพยุงวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำอยู่ชั้นป .6/11 ค่ะ
อ๋ออยู่ที่โรงเรียนอนุบาลระยองตอนนี้ป .6 แล้ว น้องน้ำที่น้องน้ำกำลังเล่นอยู่นี่มีชื่อเรียกว่าอะไรคะดนตรีเครื่องนี้
ค่ะ จะเข้ค่ะ
จะเข้น้องน้ำเองเล่นดนตรีไทยเป็นกี่อย่างเขา
สี่อย่างค่ะ เล่นจะเข้ได้ ขิมได้ฆ้องวงเล็กได้ฆ้องวงใหญ่แล้วก็ขับร้องค่ะ
ยากไหมดนตรีไทย
ก็ถ้าเราเล่นเป็นก็ไม่ยากค่ะ
เล่นเป็นก็ไม่ยากแล้วเล่นมากี่ปีแล้วคะเล่นเป็นหลายอย่างขนาดนี้
ก็ตั้งแต่ป .2 ถึงป .6 ก็ประมาณ4 ปีค่ะ
สี่ปีสี่ปีเล่นได้สี่อย่าง
ค่ะ
<laughs> แล้วหลังจากที่เราเล่นดนตรีไทยแบบนี้แล้วเห็นบอกว่าน้องน้ำที่เรียนเก่งมากได้สี่ตลอดเลยจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงค่ะ
เห็นบอกว่าเรียนสองภาษาด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห แบ่งเวลายังไงคะไหนบอกพี่หน่อยแล้วก็บอกให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงว่าแบ่งเวลายังไงคะเนี่ยเก่งขนาดนี้
ค่ะช่วงตอนเรียนเราก็ตั้งใจเรียนให้เต็มที่ค่ะแล้วก็พอช่วงถึงเวลาที่เรามาซ้อมก็หนูจะเลิกเรียนประมาณบ่าย3
อืม
โมงครึ่งก็มาเล่นดนตรีไทยค่ะก็ตั้งใจซ้อมเหมือนกันเหมือนที่ตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจซ้อมให้เหมือนกับตั้งใจเรียน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเก่งในหลายๆด้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะทำไมถึงชอบดนตรีไทยอะคะทำไมเด็กคนอื่นเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปเล่นกีฬาเล่นนู่นเล่นนี่เป็นทำไมน้องน้ำถึงมาจับจุดอยู่ตรงดนตรีไทย
หนูมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ดนตรีไทยไว้อะค่ะเดี๋ยวก็จะสูญหายเพราะว่าช่วงนี้คนประเทศไทยก็จะนำเข้าวัฒนธรรมต่างประเทศมากขึ้นค่ะ
อืม อืม
แล้ว
แล้วชื่นชอบชนิดไหนเป็นพิเศษไหมคะเครื่องเล่น
หนูคิดว่าหนูชื่นชอบจะเข้ค่ะ
จะเข้ที่สุดเลยทำไมถึงชื่นชอบจะเข้ที่สุดคะ
มีความรู้สึกว่าเวลาเล่นมีความสุขค่ะแล้วก็ได้ใส่ทางได้ฝึกการขยับนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราพูดคุยกับน้องน้ำเด็กเก่งของเราไปแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะแรงสนับสนุนอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือคุณครูนั่นเองที่นั่งอยู่ข้างๆติดตอนนี้นะคะนั่นก็คือคุณครูดุจเดือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูทราบว่าเกษียณไปแล้วด้วยแต่ว่ายังมี เรียกว่ามีความเป็นคุณครูที่ยังกลับมาสอนน้องๆอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลระยองอยู่เกษียณไปกี่ปีแล้วคะคุณครู
เกษียณไป 3 ปีแล้วค่ะ
เกษียณไป3ปีแล้วค่ะแต่ว่ายังกลับมาสอนน้องอยู่แล้วก็กลับมาสอนน้องน้ำด้วยทีนี้คุณครูคะสอบถามนิดนึงค่ะว่าคุณครูมีแนวทางในการสอน
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆยังไงบ้างคะที่ให้เขามีการพัฒนาแล้วก็เก่งออกมาได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
อ๋อก็เราก็คือระบบการสอนดนตรีไทยของครูก็จะไม่เหมือนที่อื่น
อืม
เริ่มต้นเราก็แบบคิดของเราเองหลักการสอนหรือว่าเพลงต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ให้เรียนปนเล่นคือเด็กเรียนปนเล่นหมายความว่าเราสอนเสร็จแล้วเรามองแววตาแล้วดูว่าเด็กเขาเริ่มจะเมื่อยหรือจะอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาไปพัก
เรียนปนเล่น ค่ะ
ให้ทานขนมให้อะไรแล้วก็เรียกมาค่ะแล้วก็ทบทวน
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เด็กไม่รู้สึกเบื่อในเวลาเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็คือถ้าเขาคืออย่างนี้ค่ะดนตรีไทยเนี่ย สอนให้เก่งไม่ยากค่ะแต่สอนให้รักดนตรีไทยนี่ยากมากฉะนั้นเราต้องเลี้ยงใจเขาไว้ก่อน ค่ะ
ถ้าที่สัมภาษณ์คุณครูหลายๆคนมานะคะถ้าสัมภาษณ์คุณครูดุจเดือนจะแตกต่างออกไปสักนิดนึงสำหรับคุณครูที่ยังอยู่ ในวัยที่ยังไม่ได้เกษียณแต่คุณครูนี่จะนึกถึงใจเด็กเป็นสำคัญว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้เด็กรู้สึกสนุกทำยังไงก็ได้ให้เด็กรู้สึกรักในสิ่งที่เขากำลัง่สัมผัสอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าดนตรีไทยคนก็มองว่าล้าสมัยเด็กก็ไม่อยากเล่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าครูดุหรือครูเคี่ยวเข็นมากท้ายที่สุดเขาก็จะเรียวเป็นหางหนูจาก20คนอาจจะเหลือแค่5คน แต่ของเรานี่มาเท่าไหร่เราก็ยังคงเหลือเด็กอยู่เท่านั้นแล้วเขาก็ยิ่งเรียนเขาก็จะยิ่งรักค่ะ
ยิ่งเรียนยิ่งรักยิ่งเรียนยิ่งชอบยิ่งสนุก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้เดินกับตัวน้องน้ำเองนี่สอนยากไหมคะสอนง่ายส้อนยากยังไงบ้าง
โอ ย สอนง่ายมากเลยเพราะว่าเขาชอบเขามาตั้งแต่ว่าเขาป.2นะคะ เพิ่งขึ้นป.2ก็มาแล้วไม่แน่ใจว่า7 ขวบมั้งคะตอนนั้นนะฮะ แล้วเขารักมากแล้วก็เราก็แบบก็คุยกับคุณแม่เพราะคุณแม่เขาเป็นหมอใช่ไหมบอกเออเรามาทะเลาะกันนะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็แล้วแต่ผู้ปกครองต้องมาทะเลาะกันซะก่อนจะถึงจะมารับเป็นลูกศิษย์ได้ข้อที่หนึ่ง
อ๋อ
รับสอนแล้วอบรมสั่งสอนได้ไหม
ตีได้ไหม
ดุจะไม่ตี
<laughs> ไม่ตีไม่ตีนะคะ
ไม่ มีประวัติในการที่ฝึกเด็กดนตรีไทยแล้วตีเด็กไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าดนตรีเป็นวิชาที่ว่าเขาต้องพักผ่อนใช่ไหมคะถ้าเราไปตีเขาเขาก็ไม่อยากเล่นใช่ค่ะอีกอย่างครูเสียงดังเหมือนคนดุตลอดเวลาอยู่แล้วเด็กก็กลัวอยู่แล้ว
รู้สึกไม่สนุกละ นี่ขนาดว่าดูเหมือนดุแล้วนะคะนั่งใกล้ๆก็สัมผัสได้เลยว่าไม่ได้ดุอะไรเลยค่ะ
<laughs>
ความที่น้องๆเล่นดนตรีไทยได้อาจจะเป็นเพราะว่ามีคุณครูที่ใส่ใจนะคะใส่ใจเหมือนลูกคนหนึ่งเลยเนาะต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องก่อนว่าเอ๊ะเราสอนลูกเขาแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะขัดใจกับคุณพ่อคุณแม่นะ
ใช่ใช่แล้วบอกต้องเรายินดีให้ผู้ปกครองมานั่งดู
อ๋อ
พอหนึ่งเราแก่แล้วอ่ะบางอย่างเราช่วย
ไม่ไหว
ตัวเองก็ไม่ไหวช่วยเด็กก็ไม่ไหวผู้ปกครองต้องดูและต้องรู้ว่า
ค่ะ
อันนี้คือเทคนิคการสอนของเรานะเราอาจจะมีเสียงดังโวยวายหรือบางทีเราก็จะแบบ มีมาตรการว่าต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะบ้างต้องมีอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะเด็กวง
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือครูที่แท้จริงนะคะครูที่ดีครูที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดของเด็กนะคะไม่ใช่แค่ว่าจะสอนอย่างเดียวจะต้องสอนในเรื่องของเรื่องราวชีวิตประจำวันแล้วก็การใช้เรื่องราวเพื่อที่จะเรียนแล้วก็พัฒนาขึ้นให้มีความสนุกต่อไปนั่นเองก็ขอขอบคุณคุณครูเดือนนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะและช่วงหน้านะคะติจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมความสามารถของน้องน้ำในการเล่นดนตรีไทยค่ะรวมถึงอีกหนึ่งบทบาทความสำเร็จของน้องนะคะนั่นก็ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือคุณแม่ของน้องนั่นเองเอาเป็นว่าช่วงหน้าต้องรอติดตามชมนะคะ บริษัท จีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด รับผลิตสื่อทุกชนิด รับถ่ายภาพนิ่งทุกประเภท รับบันทึกเทปวิดีโอ ถ่ายทำและตัดต่อโฆษณา พรีเซนต์องค์กร รับตัดต่อวิดีโอทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 085-557-5469 และ 063-542-6454 บริษัท จีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด เอาละค่ะน้องน้ำขอเวลาสักนิดนึงแล้วกันนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือหนึ่งความสามารถที่น้องน้ำมีนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะยังขอกักความสามารถของน้องน้ำไว้สักนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะอยากจะมาสัมภาษณ์กับคุณแม่นะคะหนึ่งความสำเร็จของน้องน้ำนะคะนั่นก็คือขาดคุณแม่ไม่ได้เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ขอสอบถามนิดนึงแล้วกันนะคะคุณแม่ทราบมาว่าคุณแม่เองเนี่ยเป็นคุณหมอด้วยเป็นคุณหมอทางด้านไหนอะคะ
ค่ะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ แล้วก็เป็นแพทย์ผิวหนังค่ะ โรงพยาบาลระยองค่ะ
แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวแปลว่า
ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจครอบครัวมากมากกว่าคนปกติอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
คือเป็นแพทย์ที่ดูแลองค์รวมอะค่ะ
องค์รวม
ค่ะหมายความว่าอย่างคนไข้คนหนึ่งที่มาหาเราเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเบื้องหลังของเขาเนี่ยมีครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะคือคนไข้จะปฏิบัติตัวหรือว่าจะดูแลทานยาได้ครบหรือเปล่าเงี้ยก็จะมี
ค่ะ อืม อ๋อ
ครอบครัวที่อยู่ที่เขาอยู่ด้วยอะค่ะค่ะว่ามีผู้ดูแลไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เอาดูแลโดยรวมทั้งหมด
โดยรวมทั้งหมดใช่ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ขอทราบในบทบาทของความเป็นแม่บ้างหลังจากที่มีบทบาทในคุณหมอผ่านไปแล้วนะคะบทบาทของความเป็นแม่ทีนี้ดูแลน้องน้ำยังไงบ้างคะเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนี้น้องน้ำเองเนี่ยนะคะจะมีการส่งเข้าประกวดเป็นนักเรียนทุนพระราชทานแปลว่าน้องเองเนี่ยต้องมีกิจกรรมมากมายนอกเหนือจากการที่เล่นดนตรีอย่างเดียว
ค่ะ
คุณแม่ส่งเสริมเขายังไงบ้างแล้วก็ดูแลเขายังไงบ้างคะ
ค่ะการดูแลลูกนะคะเราก็ให้ความรักความอบอุ่นให้เวลากับเขา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่งเสริมในกิจกรรมที่เขามีความสนใจ
ค่ะ
ค่ะควบคู่ไปกับเรื่องการเรียนค่ะ
อืม
เพื่อให้เกิดความสมดุลในการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
ค่ะทั้งเรื่องเรียนแล้วก็กิจกรรมอื่นๆค่ะ
แล้ว นอกเหนือจากดนตรีไทยแล้วยังส่งเสริมกิจกรรมในเรื่องอะไรอีกคะคุณแม่
ค่ะของน้ำเขาก็จะมีเรื่องการเล่นกีฬาค่ะก็จะมีการเล่น
อืม
ปิงปอง
ค่ะ
ค่ะก็ฝึกกับคุณพ่อ
อ๋ออยู่บ้านก็กลับไปฝึกกับคุณพ่อต่ออืมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะฝึกกับคุณพ่อแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากการเล่นดนตรีเขาก็จะมีการ ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆค่ะถ้ามีโอกาสเราก็จะพาเขาไป
อืม พาเขาไปด้วยตัวคุณพ่อเองคุณแม่เองก็มีส่วนร่วม
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ใช่ค่ะ
ในกิจกรรมที่เขาอยากจะทำ
ใช่ค่ะ
แล้วเรียนเองเห็นบอกน้องน้ำเรียนเก่งมากมีเทคนิคอะไรไหมคะเห็นบอกน้องเรียนได้4.00ตลอดเลยมีเทคนิคอะไรบ้างต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะเราก็ดูแลเรื่อง ทบทวนเรื่องการเรียนนะคะเรื่องการทำงานให้เขาติดตามงานในขณะที่เขาเล็กๆนะคะแต่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบติดตามงานของเขาเองส่วนดนตรีไทยที่เขาเรียนเนี่ยค่ะก็จะมีส่วนค่ะเพราะว่าดนตรีเนี่ยเขาก็จะทำให้สมองของเด็กเนี่ย เขาสมดุลใช่ไหมคะ
พัฒนาขึ้น
ใช่ใช่ทั้งซีกซ้ายซีกขวาเขาทำงานประสานกันได้ดีค่ะก็คิดว่าดนตรีไทยนี่แหละก็จะเป็นส่วนที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเขาด้วยค่ะ
จริงๆเราเคยได้ยินว่าดนตรีเนี่ยมันอาจจะเป็นเครื่องบำบัด ใช่ไหมคะบำบัดให้เขารู้สึกว่าเขามีสุนทรียภาพมากขึ้นคิดได้มากขึ้นคิดได้มีสติมากกว่าคนอื่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องน้ำเรียนเก่งแล้วต่อไปอะค่ะถ้าเกิดว่าน้องน้ำเองเนี่ยอยากจะมีกิจกรรมอื่นเสริมนอกเหนือจากการเล่นกีฬานอกเหนือจากการเรียนนอกเหนือจากการเล่นดนตรีไทยคุณแม่คิดว่าต่อไปจะส่งเสริมเขายังไงแล้วก็ผลักดันเขายังไงต่อไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเขาชอบในกิจกรรมอะไรนะคะเราก็เต็มที่ค่ะพ่อแม่มีส่วนใช่ใช่ค่ะ
ก็ขอตัวเป็นแรงผลักดันให้ตลอด เนี่ยแหละค่ะก็ต้องบอกว่าแม่ก็คือแม่นะคะต่อให้มีบทบาทของความเป็นหมอเข้ามาอาจจะบางทีเราอาจจะเคยได้ยินว่าคุณหมอต้อง แบบไม่ค่อยมีเวลานะคะไม่มีเวลาให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ดูฟังยากอย่างที่เราเข้าใจกันนะคะแม่ยังไงก็คือแม่ลูกยังไงก็คือลูกต้องดูแลให้ถึงที่สุดน้องชอบอะไรก็ผลักดันให้ถึงที่สุดนะคะนี่ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆกับคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นในการที่จะส่งเสริมให้น้องเรียนเก่งแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมอย่างตีเองเนี่ยค่ะคนหนึ่งที่เคยผ่านช่วงชีวิตของการเป็นเยาวชนมานะคะไม่เคยได้สัมผัสดนตรีไทยแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้จับฉิ่งที่ถือได้ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ให้จังหวะที่ง่ายที่สุดแล้วตีเองยังรู้สึกเลยค่ะว่ามันยากจริงๆเลยถ้าไม่ได้ลงมาสัมผัสแบบนี้นะคะก็ต้องขอให้ทุกคนร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแบบนี้ไว้ร่วมกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีแบบนี้ให้อยู่กับประเทศไทยให้นานเท่านานเลยนะคะวันนี้รายการยังไม่ดีหมดเวลาลงแล้วค่ะตีกับน้องๆต้องขอตัวลาไปก่อนสัปดาห์หน้านั้นจะนำเสนอความสามารถของเยาวชนคนไหนต้องติดตามชมในรายการยังไม่ดีวันนี้ตีกับน้องน้ำต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนลองทำ1 2 3 ยังมีด
ยังมีดี
ี บริษัท จีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด รับผลิตสื่อทุกชนิด รับถ่ายภาพนิ่งทุกประเภท รับบันทึกเทปวิดีโอ ถ่ายทำและตัดต่อโฆษณา พรีเซนต์องค์กร รับตัดต่อวิดีโอทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 085-557-5469 และ 063-542-6454 บริษัท จีโปมีเดียโปรดักชั่นจำกัด